เอาละครับแล้วตอนนี้ตัวจริงเสียงจริงของบล็อกเกอร์ผมไม่ขอเรียกว่าท่านนี้เลยครับขอเรียกว่า Family นี้นะครับก็มานั่งอยู่กับเราณตรงนี้แล้วนะครับเอายินดีต้อนรับครับเรียกล็อกอินก่อนนะครับอินอินแอนแอนแอนครับสวัสดีคร
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ับสวัสดีคร
สวัสดีค่
ครับสัวัสดี
บ
ะ
ลูกสวัสดี
สวัสดีก่อนค่ะขอให้แนะนำตัวนิดนึงฮะแนะนำตัวนิดนึงทาง
สวัสดีค่ะ
ครับ
หัวหน้าครอบครัวก่อน
ก็ ครับก็ชื่ออินทาวุฒินะครับ
ครับ
ก็ชื่อเล่นชื่ออินนะครับ
คุณอินนะครับมา
ค่ะ
ค่ะชื่อกนกพรค่ะชื่อเล่นชื่อแอนค่ะ
ทางคุณ ครับ คุณแอนนะ
ตัว
ค่ะ
ครับ
เล็กชื่ออะไรคะ
หนูชื่ออะไร
หนู
น้องตัว
คะลูก
ชื่ออะไรลูก
เล็กครับน้องตัวเล็ก ฮะ
ฮะ
พูดดังๆลูก
น้องกี
น้องเกด
น้องเกรซนะครับ
ชื่อน้องเกร
คุณอินคุณแอ
ซ
แอน
นแล้วก็
น้องเกด
น้องเกรซนะครับทำไมไม่ออ่างฮะมี
ครับ <laughs>
ไม่
ที่มาที่ไป
ไม่มีอะไรค่ะความ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
ชอบส่วนตัว
ชอบ
อ๋อเป็นความชอบส่วนตัวนะ
<laughs> ชอบชื่อนี้ค่ะ
ครับ
ฮะแล้วก็เป็น Family ที่ชอบเที่ยวกันไปเป็นครอบครัวถูกไหมฮะ
ใช่ครับผม
มากๆค่ะ
ไปกัน ก็จะมี คุณพ่อคุณแม่
ครับ
แล้วก็น้องเกรซอีก
ใช่
ใช่
หนึ่งคน
ค่ะ
ครับแล้วก็กำลังจะมีในท้องอีกหนึ่งคน
ในท้องอีกคนหนึ่ง
โอ้โห ไปกัน4คนนะฮะแต่จ่ายแค่3นะฮะตอนนี้นะฮะยังมีช่วง
ครับ
ใช่
โปร
โปรโม
ค่ะ
โมชั่นอยู่
ชั่นโปรโมชั่นอยู่ครับ
ช่วงโปรโมชั่นอยู่นะคะ
ครับ
ค่ะ
ที่แรกนะครับที่อยากจะมาแนะนำคุณผู้ชมนะฮะให้ได้ทราบกันหรือว่าไปเที่ยวกันแบบ
ใช่ค่ะ
Family เพราะว่าจริงๆแล้วหลายอาทิตย์ที่ผ่านมาเรา
ใช่แล้วค่ะ
แนะนำกันไปเป็นคู่บ้างก็มีไปเดี่ยวบ้างก็มีแต่นี่ครั้งแรกนะฮะของ Blue Planet ที่มากันเป็น
ครับ
ครอบครัวเลย
ครอบครัวเลยนะครับหนูจ๋าเคยไปเที่ยวเป็นครอบครัวบ้างไหมคะ
ครับผม
เคยค่ะไปกับนานแล้วค่ะนานมากแล้วค่ะ
นานยังคะ นานมากเลยนะคะตอนนี้ก็โตแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทำงานแล้วไม่ค่อยได้เจอคุณแม่แล้วค่ะใช่ค่ะ
ก็เลยไปคนเดียวนะฮะอันนี้ทางเดี๋ยวพวกพี่ๆเขาจะมาแนะนำกันนะฮะว่าไปกันเป็นครอบครัวสนุกสนานขนาดไหน
ครับ
ที่แรกครับพาคุณผู้ชมไปที่ไหนกันดีฮะ
ครับก็ที่แรกนะครับที่เราตัดสินใจเลือกมาเป็นรีวิวของค่ำคืนนี้ก็คือ
ครับ
The Hen หัวหินนะครับ
The Hen หัวหิน
The Hen หัวหินนะฮะก็ไม่ใกล้ไม่ไกล
ครับผม ครับ
2 ชั่วโมงประมาณ2 ชั่วโมงขับไปนะฮะ
ใช่ค่ะ แป๊บเดียวนะคะ แต่ขึ้นชื่อว่าหัวหินแล้วเนี่ย
มา อ่ะ
ใครๆก็แบบไปได้ใกล้ๆแล้วแบบหัวหินเป็นเมืองแบบอบอุ่นนะ
ครับ
มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย
ใช่ค่ะ
ครับผมลองไปดูนะครับว่าเป็น
อบอุ่น
Family ในวันนี้นะฮะ The Hen หัวหินนะฮะที่คุณอินแนะนำเป็นยังไงบ้างขอนะภาพแรกมาแล้วนะขอขึ้นจอเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่เลยค่ะ
โอ้ตรงนี้
ตรงนี้นะคะจะเป็นส่วนของบริเวณ
ส่วนไหนฮะ ตรงนี้
ห้องรับประทานอาหารภายในตัวบริเวณห้องพักค่ะ
อันนี้คือห้องส่วนตัวของเราถูกไหมฮะ
ห้องส่วนตัวพอเปิดเข้ามาปุ๊บจะเจอบริเวณนี้เลยก็จะเป็นโซนนั่งรับประทานอาหารนั่งเล่นอะไรเงี้
ในนี้คือห้องส่วนตัว
อ
ยค่ะซึ่งเดอะเฮนหัวหินเนี่ยจะมีประวัตินิดนึงคือ
ืม
ครับ
บ้านหลังเนี้ยค่ะจะเป็นของ
The
ต้นตระกูลดิศกุลเก่า
อ๋
อ๋อ
ซึ่งสร้างสมัยกรมพระยาดำรงราชานุภาพเลย
อ อ๋อนี่คือบ้านเก่า
บ้านเก่าเอามาทำเป็นโรงแรมเหรอ
ใช่บ้านเก่าเอามา
ใช่
คะ
เอามาดัดแปลงเป็นโรงแรม
ดัดแปลงเป็นโรงแรม
ครับ
ใช่
นะฮะ
แล้วเขาตกแต่งเป็นสไตล์อะไรเหรอคะที่นี่
ค่ะ
ก็ออกจะเป็นแนว
ก็
อ่ะ
วิน
วินเท
เดี๋ยวให้
เทจนิดนึง
จนะครับ
น้องหนูจ๋าลอง
ค่ะก็ดูจากห้อง
ดู
พาเรา
นอนได้
จากตัว
ไปต่อ
เลย
เฟอร์นิเจอร์ตัวสไตล์ตัวสีที่เขาเลือกใช้นะครับก็จะออกแนวร่วมสมัยนะครับ
อืม น่ารักค่ะ
ครับ
นิดหนึ่ง
โอ้นี่ก็น่ารักมากเลยค่ะ
ครับก็จะสังเกตว่าเฟอร์นิเจอร์เนี่ยที่เขาเลือกใช้เนี่ยนะครับก็
ใช่
ครับ
จะเป็นแบบรุ่นเก่าเลยรุ่นคุณปู่คุณย่าเราเลยที่มีกระจกสอง
ผมกำลังจะบอกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างย้อนยุคหน่อยๆนะ
ใช่
ใช่
ฮะ
ครับ
ค่ะ
แต่ดูดีมีสไตล์
แต่ก็ยังมีความเป็น modern เข้าไปผสมด้วย
ใช่ค่ะ
เฟอร์นิเจอร์เขาเฟอร์นิเจอร์เก่าจริงๆหรือเปล่าฮะหรือว่าคิดว่าเอาเฟอร์นิเจอร์ใหม่
น่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ใหม่มา
มา re
renovate
แต่ว่ามาทำให้ดูเป็นภาพ
ใช่ครับ
เป็นสไตล์วินเทจย้อนยุคย้อนยุคที่ส่วนของเมื่อกี้ห้องน้ำนะฮะ
ใช่ค่ะ
ห้องน้ำใช่เมื่อกี้ห้องน้ำ
ห้องน้ำนะครับ
อันนี้จะเป็นสระจากุซี่ส่วนตัวอยู่
เฮ้ยน่ารัก
อ๋อนี่
ในบริเวณห้อง
มากเลย
ส่วนตัว
พักเหมือน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
กันใช่
ใช่ครับ
ส่วนตัวเลยเหรอฮะอยู่ข้างหน้าเหรอฮะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นคล้ายๆเป็นพูลวิลล่าของเราเองเลยนะครับ
ที่นี่เขามีทั้งหมดกี่ห้องคะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่ามีหลายห้องค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นห้องแบบที่ค่อนข้างใหญ่มีความเป็นส่วนตัวนิดนึง
แต่เท่าที่ผมดูคงไม่ใช่แบบโรงแรมมีหลายแบบ50ห้อง 100
อ๋อไม่
อ๋อไม่มี
ห้องอะไรไม่ใช่
เยอะค่ะไม่
ครับ
ฮะออกเป็น
เยอะค่ะจะมีน่าจะไม่ต่ำกว่าสิบกว่าห้องอะไรอย่าง
ไม่เกิน
อื
เงี้ยค่ะ
10 กว่า
ครับ
ม
ห้องนะฮะ
ครับ
private เหมือนกันนะคะ
แต่ละห้องอยู่ในเรือนเดียวกันหรือเปล่าฮะหรือเขาก็แยกๆ
ค่อนข้างสงบ
อยู่ในบริเวณเดียวกันมากกว่านะครับก็คือใกล้ๆกันแต่ว่าแต่ละบ้านเนี่ยก็จะมีเขาเรียกอะไรนะมีความเป็นส่วนตัวของ
กันไป อ่าฮะ ครับ ของตัวเอง
ตัว
ใช่
อ๋
เอง
ครับผม
อนะฮะเมื่อกี้หลังจาก
อืม ใช่ค่ะ
จากุซี่ผ่านไปฟราบปุ๊บ
เฮ้ย
แม่นะฮะโอ้โหมี่รูปติดเรทมาด้วยนะฮะนี่ออกอากาศอยู่นะฮะตอนนี้
ใครเอ ย เซ็กซี่ด้วยอ่ะ
ครับ
นะครับ
ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นทางประต
ไดู้เห็น
เดินลงสระส่วนตัวเลยอะค่ะ
ครับ จากห้องเราใช่ไหมฮะอันนี้
ใช่เดินไม่ขอโทษทีค่ะเดินออกทะเลเป็นประตูส่วนตัวที่
ทะเลใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
อ๋อ
บ้านนี้จะออกได้ทางเดียว
อ๋อ่
ใช
อันนี้เป็น จากห้องเราแล้วก็มีทะเลอยู่ข้างหน้าเลยถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ถูกต้องครับ
ครับผม อันนี้ก็เป็นภาพของ
อันนี้ก็ถ่ายรูปกัน
อ่
ทาง
กุ๊กกิ๊ก
า
<laughs> นี่เป็นสระ
ครับ
นี่
ว่าย
อ่ะเดี๋ยว
ค่ะ
น้ำ
ขอดูสระว่ายน้ำตรงนี้นิดนึงนะครับ
ดูรูปนี้ค่ะสวยมากรูปนี้เป็นสระว่ายน้ำ
อืม สระว่ายน้ำของ
ใช่อันนี้เป็นสระว่าย
โอ้โห
โรงแรม
น้ำส่วนกลางก็สังเกตว่าเขาเลือกใช้สีได้ดีนะครับเรื่อง
ครับ
ค่ะ
กระเบื้องเนี่ยก็ทำให้ดูเหมาะกับสไตล์ของรีสอร์ทอย่างดีใช่ครับ
ของรีสอร์ทของเขาภาพนี้ใครถ่ายฮะ
ตัวผมเองครับ
จริง
คุณอินเป็นคนที่ถ่ายรูปได้ไม่ธรรมดานะฮะ
อ๋อขอบคุณมากครับ
อันนี้นะครับ
จริงๆแล้วนี่คือสระว่ายน้ำอย่างเงี้ยไม่ค่อยเห็นนะคะ
คือเป็นยังไงหนูจ๊ะ
คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นคล้ายๆกันไปหมดใช่ไหมคะ
ใช่
สีฟ้าฟ้าอะไรอย่างนี้แต่
พื้น ใช่สีฟ้าๆหรือเป็นกระเบื้องสีแบบ
อันนี้เขาเล่นแบบกระเบื้องตัดเล่นลายเหมือนกับมีความเป็นเลขาคณิตนู่นนี่นู่นนี่
ทะเล อะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะแต่นี่คือเล่นลายแล้วแบบ
ครับ
เห็นแล้วมันน่าลงไปว่ายมากเลยค่ะพี่
อยู่นะฮะ
ใช่
ตอนนี้เท่าที่ผมเห็น แขกจะค่อนข้างน้อยเพราะว่าเรื่องกับห้องเขาน้อยถูกไหมฮะ
ใช่แล
ครับ
ก็เลยมีความส่วนตัวค่อนข้างสูง
้วไปวันธรรมดาด้วยเป็น
อ๋อไปวันธรรมดา
ใช่ครับ
ประเภทชอบเที่ยววันธรรมดา
อ๋อไม่อยากจะไปพลุกพล่านกับผู้คนมากนักนะฮะ
<laughs> ใช่ค่ะ
มาอ่ะน้องหนูจ๋าลองพาคุณผู้ชมพาไปต่อนะครับอันนี้ก็
ภาพนี้เป็น
อันนี้ก็เป็นมองจากในบ้านลงมาที่ตัว
เป็น
จะ
โซน
จากุ
สุ
รับประทานอาหารเมื่อ
ซี่
ใช่ครับ
กี้ค่ะมองลงมา
จากุซี่ส่วนตัวนะ
ครับ
ใช่แล้วก็ประตูด้านนั้นก็เป็นประตูที่สามารถเดินออกไปทะเล
ฮะ
น่ารัก
ได้
มี
มากเลยค่ะ
น้ำพ่นด้วยใช่ไหมฮะเท่า
ใช่
มีน้ำพ่น
ที่เห็น
เป็นจากุซี่ค่ะก็คือนวดหลังอะไรเงี้ยสบายเลย
ด้วยใช่ครับผม
อุ่นด้วยไหมฮะอันนี้
อุ่นค่ะอุ่น
อ๋อ
มีอุ่นด้วยเหรอฮะ
อุ่นด้วย
ครับ
โอ้โหไม่ธรรมดา
อันนี้คือแบบอยู่กลางแจ้งข้างนอกเลยใช่ไหมคะ
อยู่กลาง
อยู่กลาง
เอาด
แจ้งค่ะ
แจ้ง
อ
ใช่
นะฮะ
เอาดอค่ะ
ครับผม
ก็
ว้าว
เรียกว่ากลางคืนนี้มานอนแช่ดูดาวได้ไม่
อ่า
ได้ค่ะ
หนาว
ใช่ใช่
โหอยากไปเลยค่ะ
นะฮะ แม่
แล้วประทับใจมากคือโรงแรมนี้นี่ค่อนข้างจะให้บริการแบบ
ปั๊บ ครับ
ค่อนข้างห้าระดับ5ดาวกันเลยทีเดียว
โห
คือหมายถึงว่าเป็นกันเองผมมีอยู่10
ใช่ เป็นกันเองแล้วก็พนักงานทุกคนจะจำชื่อของแขกผู้ที่เข้ามา
กว่าห้องใช่ไหมฮะ คือเข้ามาปุ๊บพอทราบชื่อปุ๊บนี่คือทักเลยคุณนี่คุณอิน
พักได้ ใช่ก็
ใช่
ใช
คุณแอ
แล้ว
่
น
ก็จะเรียกชื่อเราตลอด
เหรอครับ
นะครับใช่ครับ
อ๋ออย่างนี้เขาแบบมีเขาเรียกว่าไงนะคะคือการบริการตลอด24ชั่วโมงเลยหรือเปล่าคะ
ก็สามารถเรียกได้ตลอดเลยอะค่ะ
ครับผม
Service Mind เป็นเรื่องสำคัญมาก
สำคัญมาก
ใช่ค่ะ
นะฮะสำหรับ
ที่ประทับใจแล้วก็เลือกออกมา
นักท่องเที่ยวนะฮะหลาย ๆ ท่าน
ค่ะ
คือหลาย ๆ รีสอร์ทเนี่ย ตกแต่งสวยอะไรอย่างนี้แต่ว่าไปพลาดตรง
นิดนึงนะคะใช่ค่ะ
เรื่อง Service Mind นิดนึงบางทีทุกอย่างที่ทำมาเนี่ยมัน
ใช่
drop ลงไปเลยนะ
ใช่
ค่ะ
ครับจริง
ค่ะใช่
นะฮะ
อันนี้เห็นด้วยครับ
แต่บางรีสอร์ทง่ายๆ cozy cozy สบายๆแต่บริการถึงเนี่ยมันกลายเป็นมันอบอุ่นนะฮะที่แบบไปอยู่แล้วเหมือนว่าอยากจะกลับไปอีกกลับไปอีกนะฮะตรงนี้เรียกว่าต้อง
ใช่ค่ะ โหกลับไปมันประทับใจแล้วอยากกลับไปอีกนะคะ
เจ้าของรีสอร์ทดูอยู่ต้องระวังให้ดีๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ผมขอดูตรงจุดนี้นิดนึงนะฮะที่เอาขึ้นมา
ภาพต่อไปค่ะอันนี้แบบโรแมนติกมาก
ขอลองขึ้นภาพนี้ขึ้นมานิดนึงโอ้โห
นี่ คือเป็นส่วนรับประทานอาหารนั่งเล่น
ไอ้
ใช่ค่ะนั่งเล่น
ได้ติดทะเลใช่ไหมคะ
ถัดไปทางด้านซ้ายมือจะเป็นบาร์เครื่องดื่มอะไรเงี้ยค่ะสามารถสั่ง
ครับไอ้
อ๋อ
มานั่งชิลดื่มทะเล
กล่องขาวๆนั่นอะไรฮะที่เหลืองหรือมีไฟเหลือง
อ๋อนั่นเป็นประตูลงไปเดินลงไปทะเล
เป็นประตูทางเดินลงไปชายหาด
ๆอ๋อ
ครับครับผมคือตรงนี้เนี่ยจะเป็นคล้ายๆเป็นอะไรระเบียงของรีสอร์ทแต่ว่าถ้าเดินผ่านประตูไปก็จะเป็นชายหาดที่
ชายหาด
อันนี้ยก step ขึ้นมาป่ะฮะ
ใช่ค่ะยกเสร็จก็เดินลงไปก็จะเป็น
ใช่ครับผม
ในกล่องก็จะเป็นพื้นทรายนะครับมีบันไดลงไป
พื้นทราย ค่ะ
โอ้โหน่าจะโรแมนติก
อ๋อ
อาม่านั่งรออยู่ข้างหน้า
ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะฮะไปกันเรียกว่า สามคนพ่อแม่ลูกสี่คนป่ะฮะสี่คนใช่
สี่
อ๋อตอน
ไหมตอนนี้
คน
แล้วตอนนั้นไปยังสามอยู่
นั้นไปยังสามอยู่ค่ะ
เอาตอนนั้นไปยังสามอยู่มา อยากจะทำอะไรต่อสักเล็กน้อยแต่ว่าเดี๋ยว
<laughs> ครับ
เราข้ามมาดูตรงบาร์ดีกว่านะครับ
ค่ะ
ครับผม
บาร์ตรงนี้นะฮะ
นี่ใช่ไหมคะที่บอกว่าทางซ้ายจะเป็น
โอ้โห
ใช่ครับ
บาร์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
ตรงกลางนี่คืออะไรเหรอคะ
เป็นเก้าอี้
จะเป็นพื้นยกระดับขึ้นมาแล้วก็จะมีโต๊ะเก้าอี้อะไรเงี้ยครับเผื่อไว้บริการแขกที่อยากจะทานอาหารใช่ครับแล้วก็จะมีเทียนจุดไว้
ทานข้าวอ๋อ แล้วอย่างนี้เขาบาร์เขาปิดกี่โมงคะ
ห้อยต้นไม้ลงมา บาร์ปิดกี่โมงไม่แน่ใจ
กับส่วน
ไม่แน่ใจค่ะ
เหมือนกัน
ครัว
ไม่คือไม่ได้นั่งจนปิด
ไม่ได้ใช้บริการใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ไม่ได้ใช้บริการจนปิด
เดี๋ยวหนูไปค่ะหนูจะบอกเดี๋ยวกลับมาหนูบอกนะคะ
อ๋อ
ก็เขามีห้องมีจากุซี่ส่วนตัวอยู่แหม
อ๋อ ต้องรีบกลับใช่ไหม
จะไปนั่งจนบาร์ปิดทำไม เขาเปิดเพลงอะไรด้วยไหมฮะตรงนี้หรือว่าก็ชิลๆสบายๆ
ชิลๆสบายค่ะเงียบๆเพราะ
น่าจะชิลๆ
ครับ
ว่าเขาต้องการให้แขกมาพักผ่อน
มากกว่า
พักผ่อนมากกว่า
ผ่อนนะฮะ
มากกว่าค่ะ
ครับ
นะครับเดี๋ยวขอดูมุมกว้างนี้อีกทีหนึ่งนะฮะตรงนี้นะครับ
ครับ ก็อย่าง
อ๋อน่ารักมาก
อื
ตรงบาร์ด้านขวาเนี่ยเราก็ถ้ามองไปไกลๆหน่อยก็คืออันนั้นก็เป็นบ้านพักอีกหลังหนึ่งนะครับก็เป็นอีกสไตล์แต่ละหลังเนี่ยจะตกแต่งไม่เหมือนกัน
ม ครับ อีกหลังหนึ่ง ครับ อือฮึ
นะครับ
อ๋อ
ก็คือเป็นมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองแต่ละหลัง
แต่ก็ยังยึดแนววินเทจอยู่ทุกหลังใช่ไหมฮะ
ถูกต้องถูกต้องครับใช่ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ยน่ารักมากเลยข้างใน
นะครับตรงนี้ในส่วนของบาร์ใช่ไหมฮะ
ของบาร์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ
บริเวณตู้ด้าน้ซ้ายเนี่ยที่เห็นจะโชว์เกี่ยวกับเรื่องไก่หมดเลยนะครับเนื่องจากชื่อรีสอร์ทเขาชื่อ The Hen นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อไก่
ในตู้เนี่ย
จะ
ครับ
จะโชว์เป็นไก่ของเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นของสะสม
เขามีประวัติไหมฮะว่าทำไมเขาถึงมาเป็นไก่ฮะตรงนี้
อันนี้ไม่แน่ใจ
อันเนี้ยไม่แน่ใจแต่ว่าเจ้าของอะค่ะ
ครับ
คือชื่อคุณโต้ง
อ๋
อ๋อ
น่าจะแบบไก่โต้ง
อ
หนูรู้แล้ว
อะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยน่าจะคล้อง
ฟังดูเนี่ยนะฟังดู
น่าจะน่า
กันดูอย่างนี้
น่าจะ
ครับ
relate อะไรกับไก่
ครับ
ใช่ใช่
แน่ๆเลยนะฮะ
ครับ
ต้องเป็น หล่อที่นอนป่ะคะ
อันนี้อยากจะเล่าให้ฟังนิดนึงคือจุดที่ทำให้เราประทับใจของ
ครับ
The Hen เนี่ยอย่างแรกก็คือเรื่องอาหารนะครับ
ครับ
ค่ะ
หรือ
อาหาร
มาจาก Welcome Drink เลยนะครับปกติเนี่ย
ครับ
Welcome Drink ก็ของที่อื่นๆจะเป็นลักษณะของน้ำผลไม้
ครับ
นะครับหรือน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่นี่เนี่ย
น้ำตะไคร้น้ำอะไรก็เอามาเสิร์ฟกันครับ
อะไรอย่างนี้ใช่ใช่ครับแต่ว่าของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น
ครับ
ของพื้นเมืองของขึ้นชื่อพื้นเมือง
ของ The Hen The Hen เนี่ยจะเป็นของ ขึ้นชื่อเช่นลอดช่องที่อร่อยมากๆของเมืองหัวหินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ คือก้าวขาฟราบเข้ามาก็ลอดช่องก่อนเลยน้ำกะทิข้นๆนะฮะ
ใช่ถูกต้องครับ มีข้าวเหนียวมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งประทับใจเราไม่ได้อยากทานน้ำผลไม้เราอยากทานอะไรอย่างแบบนี้
อือหือคือ อ่าฮะ คือมาถึงแล้ว
ว้าว
ครับ
ก็ขอของหวานเลยสักนิดนึงฮะตบล้างปากก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวตามน้ำอีกหนึ่งที
<laughs> ครับ ครับผม ใช่ใช่ครับ
คือเขาไปคัดของขึ้นชื่อมาด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับผม
อ๋
เป็นของขึ้นชื่อของ
เนี่ยอย่างภาพ
อ
หัวหิน
นี้ครับตัวอย่างก็คือภาพนี้ก็คือเป็นอาหารเช้านะครับอาหารเช้าของที่นี่เนี่ยก็สามารถเลือกได้นอกจากเป็น
ครับ
อเมริกันเบรคฟาสต์
American breakfast ปกตินะครับก็จะเป็นข้าวมันไก่ที่อร่อยมากๆอะไร
ครับ ครับ
หรือโจ๊ก
เงี้ยครับ
อืม
ปาท่องโก๋ อะไรอย่าง
อืม
ค่ะ
เงี้ยค่ะ
มีรูปมาอวดไหมฮะ
ข้าวเหนียวหมูปิ้งเอาไม่
มีรูป
อ๋ออุ๊ย
ได้อวดค่ะ
อ๋อ
เขาเลือกได้สองจาน
มีแค่
อ๋อเลือกได้สองจานนะฮะ
<laughs> ครับ
แหม
แล้วก็
ครับ
ตอนกลางคืนเนี่ยนะครับที่เราประทับใจมากๆคือเมื่อเราไปเที่ยวกันมาไปทานข้าวกันมาด้านข้างนอกเนี่ยพอกลับมาก็
ครับ ครับ ครับ
พนักงานจะเข้ามาถามเราเลยว่าเราอยากจะทานชาหรืออยากทานนมก่อนนอนไหมนะครับ
อ่า อ่าฮะ
แล้วก็พอเข้ามาถึงห้องเนี่ยนะครับก็จะมีดอกไม้นะครับวางไว้
ครับ
อยู่แล้วเหรอคะ
บนเตียงเลยใช่ครับผม
ใช่
อ๋อ
ครับแล้วก็ในห้องน้ำเนี่ยก็จะจุด
ที่
จุดเทียน
เทียนเทียนหอม
อโรมา
อ๋อจุดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ก็คือมา turn down แล้วก็
นะฮะ ที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ก็
ให้บรรยากาศดี
เอาพวงมาลัยมาให้เลยนะฮะให้
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
บรรยากาศของความเป็นไทยนะฮะ
แล้วก็จุดไล่ยุงอะไรให้หมดทุกอย่างนะครับก็
โอ้โห
โหย
เรียกว่าบริการชนะใจกันไปเลยข้างหนึ่ง
อื้อหื อ
ครับ
ได้ที่ไปที่ใหม่แล้วล่ะค่ะอย่างนี้
อ่า
อยากจะทราบเหลือเกินว่า
ซนลูกอย่าซน
ถ้าหนูจะไปเนี่ยหนูจะไปในราคาเท่าไหร่คะ
อ่า บริการขนาดนี้เนี่ยเออ
ตอนที่จองไป rate อยู่ที่ประมาณ 4,000-5,000 บาทช่วงเนี้ยค่ะแต่ว่าจองในงานท่องเที่ยว
ที่มีอยู่นี้
ครับ
ไทยเที่ยวไทย
นี่ที่มีอยู่ช่วงนี้ครับ
ครับ อ่าฮะ
ใช่ค่ะราคาก็จะลดมาค่อนข้างเยอะอยู่แล้วแต่ถ้าราคาเต็มนี่
ก็ต้องไปเช็คกันอีกทีหนึ่ง
น่าจะสัก7,000
ครับ
อัพได้
ต่อคืนเหรอคะ
แต่ตอนนั้นคุณแอนไปประมาณ5,000ถูกไหมฮะที่เป็น voucher จากไทย
ใช่ค่ะ ประมาณ
ครับ
เที่ยวไทย
ใช่ค่ะ
เป็นห้องที่บอกว่า7,000คือเป็นห้องที่มีสระว่ายน้ำนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
มีจากุซี่แล้วมีจากุซี่แล้ว
อันนี้เป็นห้องที่แพงที่สุดแล้ว
อ่าฮะ
อ๋อคือแพงที่สุดในราคานี้
เงียบเงียบ
ใช่ค่ะ
แล้วมีห้องอื่นๆที่ถูกกว่านี้ไหมคะ
มีค่ะมีก็ราคาก็จะลดหลั่นตามกันไปอาจ
นี่ก็ ลดหลั่นไล่กันลงไป
ตามไซส์ใช่ไหมคะ
จะเป็นมีแค่ bathtub อ่างอาบน้ำธรรมดามีสระว่ายน้ำเล็ก
อาจจะไม่มี จากุซี่อยู่อะไรอย่างนี้แต่ไหนๆไปกันครอบครัวแล้วขอถึงๆหน่อยก็
ๆใช่ค่ะเป็น
ใช่ครับ
ค่ะ
เรียกว่าเอา peak ไปเลยนะฮะ 5,000 บาทนะครับหรือว่าถ้าเป็น voucher หรือ 7,000 ก็ตามนะฮะที่ เรียกว่าราคาเต็มนะฮะอาจจะเป็นช่วงในเสาร์อาทิตย์นะครับ
ใช่ค่ะถือว่า
จากที่เราดูมาทั้งหมดเนี่ยผมถือว่าไม่แพงเลยนะฮะ
ไม่แพงนะคะจริงๆแล้วบางที่ที่แบบมีสระว่ายน้ำหรืออะไรจะแบบหมื่นอัพทุกที่ค่ะ
ครับอันนี้เป็นบูติกรีสอร์ทอีกหนึ่งอันที่อยากจะแนะนำกันจริงๆนะฮะ
ใช่แล้ว
อันนี้ผ่านไปแล้วหนึ่งที่นะฮะด้วยความรวดเร็วเหลืออีก2ที่นะครับที่จะพาไปเห็นฝีมือการถ่ายภาพของคุณอินแล้วตื่นเต้นครับอยากเห็นจริงๆแต่ช่วงนี้เบรกนี้หมดเวลาไปแล้วอดใจรอสักครู่เดียวครับ
ใช่ค่ะโห
ค่ะสวัสดี
ค่ะกลับมา